สีที่จารย์บอกก็คือสีนี้นะคือสีผิวจริงๆ้คือสีบน,นผิวเข้มบบคนทางเบใต้นะ ประเด็นคือว่ารายละเอียดของการลงน้ําหนักนั่นเองที่จะทําให้ภาพเราดูดีมีเสน่ห์การลงน้ําหนักที่มันไปเกี่ยวข้องกับสรีระบนใบหน้าเ้านะฮะอย่างเปิดตาเนี่ยในความเปจริงเปิดตามันจะต้องมีความโคงม้งมนอันนี้ว่ากันในรายละเอียดนะ ตันจบเนี่ยอาจารย์ก็จะธธรรรรมมดดาดาเลยยพี่นจะทําให้ดูนะว่าตรงไหนที่เราจะเน้นตรงไหนที่เราจะสอนอย่างครั้งนี้อาจารย์ก็จะใช้สีสีเอ่อสีเวนอัมเบอร์เนี่ยถูเราเห็นนักเรียนถูกรึแล้วไม่ไม่ยอมเอามือถูนะเขียนแล้วไม่ใช่เอามือถูต้อง ต้องเอามือถูตลอดเวลานะเพราะว่าเวลาเราเข็นเนี่ยเราจะดูไม่ออกดูไม่ออกว่าน้ำหนักมันเป็นยังไง